สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราแวะมาเล่นเกม MMORPG กันบ้างนะคะ กับเกม Demon Sutra นะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะคะ และตอนนี้เนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงทดลองเล่นก่อนเปิดตัวในสโตร์ไทยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเกมนี้เขาบอกว่า เอ็ม เอ็ม โอ จะเป็นแบบ Open World แล้วด้วยเหรออ๋อเนื่องจากตอนนี้นะคะเป็นแบบว่าช่วงทดลองเล่นเดี๋ยวเราขอแอบดูประกาศเขานิดนึงก่อน เขาบอกว่าเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ แดนมหัศจรรย์ที่มีเรื่องราวจากตำนานโบราณนะคะ Closed Beta เนี่ยจะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะคะเพื่อนๆ กิจกรรมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเป็นพวกกิจกรรมเติมเงินอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆนะก็จะได้โบนัสกันไปนะคะสำหรับใครที่สายเติมก็มาดูกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับกิจกรรมที่สองเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินต่อเนื่อง แจกฉายาสุดพิเศษ ก็คือในช่วงที่เขา closed beta เนี่ยเราจะต้องเข้ามาล็อกอินนะคะ ห้า วัน ก็จะได้รับรางวัลนี่ตามนี้เลยพวกของอัปเกรดเลเวลต่างๆนะคะ เยอะมากเลยนะ นี่นี่นี่โอเค แล้วก็วันที่สามก็จะเป็นกิจกรรมเติมเงินแจกอีกเหมือนกัน <laughs> โอเค ก็เอาง่ายๆนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเข้ามาเล่นเกมนี้นะคะ ก็จะได้ฉายาไปเล่นจริงในช่วง Open Beta นะ ก็จะมีฉายาที่พิเศษกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ และเริ่มกันมานะ เราจะมาดูกันก่อนว่ามีตัวละครอะไรให้เราเลือกเล่นบ้างนะคะ ตัวละครแรก นี่น่าจะเป็นจอมกระบี่นะ ถือกระบี่เดินไปเดินมา อู้ มี skill ที่เป็นแบบว่าพายุซัด ปุ๊บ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 เลยนะ เออ แต่แปลกอะ่ะ เราไม่ได้ยินเสียงเกมของเกมนี้เลย ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในตัวเกมแล้วเดี๋ยวเช็คกันอีกทีว่ามันมีฟังก์ชันอะไรที่จะเปิดเสียงเพลงอะไรอีกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ <laughs> เรายังไม่ได้ยินนะคะ และตัวต่อมานี่ก็จะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวจอมเวทนะ สังเกตได้จากการออก skill เขานะคะ แล้วก็ลักษณะของการเคลื่อนที่นะเพื่อนๆ นี่จะแบบว่าลอยไปเลยอะ่ะ เหมือนเป็นเทพอะไรอย่างนี้เลยนะ มาดูที่ตัวละครที่สามนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นตัวโล่ อืม แล้วก็มีกระบี่ใหญ่มากเลยนะ การโจมตีเนี่ยเขาจะเป็นน่าจะเน้นป้องกัน แล้วก็การออก action เนี่ยมันจะดูช้ากว่าตัวที่ถือกระบี่ที่เป็นตัวแรกนะคะเพื่อนๆ และตัวละครที่สี่ อู้น้องเป็นตัวผู้กันน่ะ อืม โจมตีรอบตัวเลยเป็น barrier รอบตัวเลยนะคะ แล้วก็เดินไปนี่ศัตรูนี่ก็กระเด็นกระเด็นกระเด็น <laughs> เอ้ยตัวนี้ชอบอ่ะ ดูน่ารักดี เราเลือกเล่นเป็นตัวนี้กันดีกว่า โอเค มาแล้ว อ๋อ นี่ไง เสียงมาแล้วด้วย โอ้โห ตอนแรกเราก็คิดว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนช่วงต้นนี้เขายังไม่ได้ใส่เพลงมาเฉยๆเพื่อนๆ โอ้โห เพลงนี่แบบว่า ฮึกเหิม ฟังแล้วแบบว่าเหมือนดูหนังจีนกำลังภายในอ่ะ <laughs> อยากจะปล่อยพลัง หลังจาก up level เดี๋ยวก่อน อ่านก่อนนะ สังหาร monster แล้วก็จะได้เม็ดเม็ดเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะคะ แล้วก็จะมีน้ำเต้า ได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ up level แล้วจะได้ของวิเศษเพื่อแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เอ้ย ทำไมหน้าจออะไรแบบเนี้ยมันคล้ายๆกับเกมนี่เลยเนาะ roguelite เลยอะ นี่มี barrier รอบตัว อู้ยชอบชอบชอบน้องคนนี้ เดี๋ยวก่อน รอมาเยอะๆ แล้วเราค่อยกดน้ำเต้าดีไหม เฮ้ย มีอะไรข้างหน้านู้นด้วยอะ เฮ้ย นี่นี่นี่เก็บเม็ดเม็ดได้ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไอเนี่ยเนี่ยอะไรอะลูกท้อ ลองกดดูน้ำเต้า ฟู เออ เหมือนเป็นสไตล์เกมแบบ roguelite เลยอะดูท่าทางจาก action ของเขานะคะ แล้วก็มีให้เลือก skill ด้วยเนี่ย มี skill อะไรกันบ้าง นกดำแห่งโชคชะตา ปล่อยนกดำบินลอยไป และกลับ โอ้ เหมือนกับไอ้นี่ป่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้บูมเมอแรงอะแล้วก็มีกรงล้อฟินิกซ์นะคะ ปีกลมอัศนีบาท อืม เอายังไงดี เอาขว้างกรงล้อฟินิกซ์ดีกว่า มันดูเท่ดีอะโอ้ นี่เพื่อนๆ ของวิเศษนะคะ รวมกันสองชิ้นเนี่ย จะได้เป็นของพิเศษชนิดพิเศษ <laughs> ขึ้นมาอีกด้วยนะ เอ้ย คล้ายๆเกม roguelite จริงๆอะถ้ารวม skill กันแบบนี้ โอ้โห ชอบชอบ คิดไม่ผิดเลยที่เลือกตัวที่มันมี barrier อืม ก็สบายเลยนะคะ เราเอากรงล้อฟินิกซ์อีกดีไหมแต่เราชอบ ฟิวโอ้กรงล้อฟินิกซ์นี่ มันเป็น skill เหมือนกับ skill เริ่มต้นของตัวเวทเลยอะใช่ป่ะ ตัวเวทอีกอันนึงที่ไม่ใช่พู่กันอะตอนที่เราดูรายละเอียด skill เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก เราอยากเอากรงล้อฟินิกซ์ให้เต็มเลยอะเป็นแบบแดงเลยดีไหมน่าจะดี skill จะได้โหดๆ โอ้ยนี่กรงล้อออกมา เยอะมากยิ่งขึ้นแล้ว และศัตรูนี่ก็ออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ด่านนี้จะต้องสู้กับเจ้าหมู โอ้ แล้วก็มีแถบด้านบนนะคะ เอ้ย เราเลือกอะไรอีกดีล่ะเฮ้ยถ้าเป็นกรงล้อฟินิกซ์รวมกับคำสั่งสังหารน่ะ มันจะเพิ่ม damage ขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาดิ เออ ในโอ้ยอุ้ยค้างคาวมาเต็มไปหมดเลย โอ้ยเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้เราเริ่มสงสัยแล้วว่าเป็น เอ็ม เอ็ม โอ ยังไง <laughs> รู้สึกว่า คือเล่นๆไปแล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราเล่นเกม roguelite จริงๆ โอเค ไม่เป็นไร เราชอบสนุก <laughs> ลุยต่อเลย ด้านนู้นมีลูกท้อ drop อยู่อะ ตามลูกท้อไปดีไหมนะ เลือกนกดำแห่งโชคชะตาไปอีกอันหนึ่งดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะใช้ร่วมกับ skill passive ที่เป็นถุงของขวัญได้นะคะ ไม่ โอ้โห มันอะเราชอบ <laughs> ยิงไปเลย ตอนนี้ศัตรูหลักนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหมู ที่ตอนแรกเราเป็นตีเจ้าหมูที่เดินสี่ขาใช่ไหม ตอนนี้มันเป็นเหมือนกับครึ่งหมูครึ่งปีศาจ เออ เรียบร้อยแล้ว ฉากสวยดีนะ ตัวละครที่เป็นน้องตัวเล็กๆอ่ะจะเป็นสามมิติด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะเลือกอะไรดีล่ะ เราเลือกคำสั่งสังหารก่อนดีกว่า จะได้ damage เพิ่มมากขึ้นนะคะ จัดการไปเลย ตะลุมตุมตำตะลุมตุมตำ อุ้ยเก็บ อี เอ็กซ์ พี บ้าง จะมันเกินไปแล้ว ตอนนี้เราเลเวลแปดแล้ว โอเค skill ต่อไป อืม เอานกดำ นกดำ ไปเลย ปล่อยนก อ้าว บอสมาแล้ว สำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็น mini boss เวลาที่เราสู้ไปแล้วเนี่ย mini boss นะคะ จะออกมาสองตัว และตัวสุดท้าย ตัวที่สามนะคะ ถึงจะเป็นบอสใหญ่ เราเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปด้วยระหว่างที่ตี mini boss อันนี้ได้ของเหรอ หลังจากกำจัดบอสเสร็จแล้วนะคะ จะสามารถสุ่มเปิดหีบสมบัตินี้ได้ มันเป็นตะเกียงแหละเนาะ เตาหลอม เตาเผาอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งเราจะได้ skill เพิ่มมา เราได้เป็นอาวุธวิเศษขลุ่ยนะคะ จะเพิ่ม damage ขนาดใหญ่เล็กน้อย พื้นที่ damage เนี่ย จะเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ถ้าอย่างนี้วงเราก็กว้างขึ้นดิใช่ป่ะ เออ ใช่ วงที่อยู่รอบตัวเนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอไปเก็บลูกท้อก่อนล่ะ แล้วก็แวะเก็บนี่ด้วย เม็ด อี เอ็กซ์ พี ด้วย เก็บด้านล่างให้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บด้านบนต่อ ฟูนกออกมาเยอะขึ้นแล้ว โห เอ็กซ์ พี ร่วงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อกี้เราไม่ได้เก็บเลยเหรอ <laughs> อ๋อ monster เนี่ยมันออกมาเรื่อยๆ level up อีกแล้ว เพิ่มวงขนาดใหญ่ขึ้นกันดีกว่า นี่ เอ้ย เราลืมกดลูกไอ้นี่เลยอะน้ำเต้าอะน้ำเต้าปูปลา ฟู่ โอ้ กดน้ำเต้าเขาจะดูดมาหมดเลย ไอ้ที่ อี เอ็กซ์ พี ที่ drop อยู่ โอเค เข้าใจแล้วว่ามันใช้ยังไง ตอนนี้เราจะอัพโยนกงล้อฟินิกซ์นะคะ นี่ โอ้ อัพขั้นสุดท้ายนี่ แสงมันวิบวับวิบวับจริงๆ ไอชอบ <laughs> ลุยเลย อุ้ยอุ้ยค้างคาวมาเยอะมาก แล้วก็เดินเก็บ อี เอ็กซ์ พี แบบชิวๆ นี่ มาอีกแล้ว นี่ ตอนนี้เราไม่หลบแล้วนะค้างคาว เก็บให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะอัพคำสั่งสังหารเพิ่ม damage ก็จะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ไม่ใช่เพิ่มอีกสิ ตอนแรกมันเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอ้โห skill มันบรุบบุบรุบบับ มาแล้ว skill ใหม่ ตอนนี้เราสามารถอัพนกดำให้รวมร่างกับฟีนิกซ์ได้แล้ว เป็นขั้นสุดท้ายนะคะ โอ้โห ดูสิ ฟีนิกซ์ออกมาแล้ว จากที่เป็นนกดำนะคะ กลายร่างเป็นฟีนิกซ์เฉย โอ้โห มันอะไรขนาดนี้ และมี skill ใหม่มานะ ปีกลมอัศนีบาทนะคะ แต่ว่าไอ้ที่เราชอบเนี่ย อืม ขลุ่ยเพลงบุปผานี่ก็อัพต่อก็ดีนะ รู้สึกว่าจะมีของวิเศษที่ใช้อัพคู่กับขลุ่ยเพลงบุปผานะคะ นั่นก็คือภาพฝึกปีศาจจะเพิ่มพื้นที่ damage เพิ่มขึ้นอีก โอ้โห เดี๋ยว กงล้อของเรานี้มันใหญ่ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่าเป็นเพราะอัพ skill เมื่อกี้นี้ กงล้อเราเลยใหญ่มากยิ่งขึ้น โอ้ตรงนี้ อี เอ็กซ์ พี ร่วงเยอะมากเลยอะ่ะ เฮ้ย มีอัพอะไรต่อดีล่ะอันนี้ ฟันสับศัตรูไม่เอาไม่เอา เอาของวิเศษทั้งหมดวิถีกระสุนเพิ่มขึ้นดีไหม อืม โอ้ เอ้ย mini boss ตายไปแล้วเหรอ ไอ้เขาเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี้เองนะ มา เปิดสมบัติกันดีกว่า ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับ ได้อะไร ลุ้นเลย อู้ ได้ของเยอะเลยนะคะ รอบนี้ ได้วิถีกระสุนเพิ่ม สองอันเลยนะ แล้วก็ของวิเศษเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นเป็นพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ขลุ่ยอัพเพิ่มขึ้นอีกเป็น damage พื้นที่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คราวนี้ล่ะ วงใหญ่เริ่มเทิมบึ้มบึ้มแบบบึ้มบั้มเลยอะ อัพขลุ่ยต่อ เอ้ย ขลุ่ยเต็มแล้ว โอ้โห แทบจะเต็มจออยู่แล้วนะคะเนี่ย เอ้ย ไอ้น้ำเต้าปูปลาเราได้แล้วนี่ กดเลย ปื๊บ โอ้ มันดูดได้แค่นิดเดียว มันไม่ทั้งฉาก ไม่ได้ทั้ง world เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาอัพ skill ต่อ อัพ skill อะไรดีเนาะ cooldown ไหม เอา cooldown เฮ้ย ไม่ได้ cooldown อ่ะ มันจะคู่กับขวาน เราจะเอานี่ดีกว่า ปีกลมอัศนีบาต skill ใหม่ skill ใหม่ เป็นปล่อยพายุ ฟุบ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 ออกไป ต้องเดินเก็บเม็ด อี เอ็กซ์ พี เองสินะเนี่ย ตอนแรกเราคิดว่ากดน้ำเต้าแล้วมันจะดูดมาทั้งหมดแบบ โอ้ไม่ใช่ ดูดแค่เฉพาะหน้าจอบริเวณรอบๆตัวเราเท่านั้นเองนะครับ โอ้ อัพอะไรต่อ เอาลมอัศนีบาตต่อ โอ้ พายุออกมาเพิ่มมากขึ้น ฟุบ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 โอ้โห เฮ้ยชอบชอบ แต่ว่าด่านหนึ่งนี่ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะเพื่อนๆ เกือบห้านาทีแล้วนะเนี่ย นี่มีเวลา มีเวลาบอกเมื่อกี้นี้ อัพปีกลมต่อ พายุพัดพา ตอนนี้สู้กับหมาจิ้งจอก บอสออกมาแล้ว โอ้ บอสเท่มากเลยอะ บอสเป็นมังกรนะคะ นี่ ดูดิ อย่างเท่อะ ดูตัวเราจิ๋วไปเลยอะ แต่เนื่องจากเราอัพ skill มาเต็มสูบแล้วนะคะ ก็เอาชนะได้แบบง่ายๆ รวมถึงมีการปลดล็อก skill ใหม่ด้วยล่ะ ค่ายดาบเทียนกัง จะอัญเชิญวงเวทหมุนรอบตัวเองนะคะ โอ้ ตอนแรกวงเวทเราก็เท่อยู่แล้วนะ ตอนนี้จะมีวงเวทเพิ่มมาอีกอย่างนั้นเหรอ โอ้ เจ๋งนี่ โอเค รับรางวัล แล้วก็ได้คูปองแก้ไขชื่อมาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เนื้อเรื่องของเกมนี้แล้ว บทที่หนึ่งกลับเมือง โอมีกลอนให้อ่านด้วยนะ
ที่นี่เพื่อเริ่มติดตามเส้นทางภารกิจได้เลย
โอ้ พอเข้ามานี่ เดี๋ยวนะ เขาให้มากดที่ quest ก่อนเหรอ โอเค กลับเข้าเมืองนะคะ จะมี quest อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ โอ้ ตอนนี้แหละที่มันจะเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ แล้วล่ะเพื่อนๆ ตอนเริ่มเข้ามาเมื่อกี้เราก็คิดว่าเกม roguelite จริงๆแหละ <laughs> สามารถ ไปดังดินแดนต่างๆนะคะ เพื่อนๆ ก็เพื่อไป up level นั่นแหละ พอกดแล้วนะ ตัวละครของเราก็จะไป แบบเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่ง ที่เราจะต้องต่อสู้เนี่ยแบบอัตโนมัติเลย โอเค สวมใส่อุปกรณ์ สวมใส่อาวุธได้เลยนะคะ ภาพเป็นแบบสามมิติหมุนได้รอบตัวเลยนะ เออ เก็บเก็บของก่อน อันนี้เป็นของอะไรไม่รู้อะ เขาให้เราหยิบอะ เก็บได้ เออ เก็บ เก็บแล้ว เนี่ย หยิบปึ๊บ โอเค อ๋อ quest นี่ก็จะแบบว่าอัตโนมัติจริงๆ คือถ้าเราไม่กดอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ ไอตัวเวลาเนี่ยก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนับถอยหลังไปนะคะ
หลังจากนี้เมืองเจาฮุยก็ต้องชุ่มฉ่ำ
แล้วก็จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายมากๆเลยคือแบบว่าปล่อยทิ้งไว้
เช่นนี้ข้าภาวะ ภาพวาดปีศาจฝูเซิง
เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาเก็บเลเวลนะคะเกม MMORPG แบบนี้
ท่านเจ้าเมือง เมื่อครู่พวกคนชั่วกำลังยกพลมาห้ามแล้ว
ก็จะเน้นในการปลดฟังก์ชันในช่วงต้นนี่แหละ เพื่อที่จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ภาพวาดปีศาจมันไม่ใช่ของดี
มันดีตรงที่เกมอ่ะมีภาษาไทย
ทางที่ดีเจ้ารีบส่งมาให้ข้าดีกว่า
เอ็ม เอ็ม โอ ที่มีภาษาไทยสไตล์นี้นะคะ ก็จะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเกมแนวจีนกำลังภายในอยู่แล้วเนาะ มันจะมีเนื้อเรื่องให้อ่านและเสียงพากย์เนี่ยก็ยังเป็นภาษาไทย ทำให้เราแบบอินมากยิ่งขึ้นนะ มาฟังเสียงแบบหล่อๆเท่ๆของ
บอกจีอันว่า หลายปีมานี้
เนี่ยฮีโร่ แล้วก็มีเสียงน่ารักน่ารักของตัวละครผู้หญิงด้วยนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะมีหรือเปล่า เราจำไม่ได้ว่ามี เราไม่แน่ใจ เมื่อกี้เราไม่ทันฟัง แต่ว่าตัวละครผู้ชายอ่ะมีเสียง
น้อย ข้าจากภาพวาดปีศาจ
อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้เขาเป็นช่วงทดลองอยู่
เซิง
เสียงพากย์ของบางตัวเนี่ยก็ยังอาจจะใส่ไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่มาเรื่อยๆนะ เกมนี้ก็จะมี dungeon หลายอย่างเลยให้เราทำนะคะ
รถเดียวกันนะ
แล้วก็จะมีพวก quest รายวันคือสไตล์ MMORPG เลยนั่นแหละ แต่ตอนนี้ทำไมรู้ไหม เรารู้สึกว่าเราอยากไปเล่นเกมแบบตอนที่เป็นตอนต้น โอเค แล้วก็มีแผนภาพนะคะ ให้เราดู อันนี้จะเป็นของวิเศษที่เราได้รับมานะคะ ก็จะเป็นเอาไว้แบบว่าสู้ในการลงด่าน ซึ่งด่านแบบเมื่อกี้อยากเจออีกสักที ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็จะมีพรสวรรค์ติดตัวให้กับเราด้วยนะคะ มีจำนวนคืนชีพ ดูดซึมไอวิญญาณนี่น่าจะเป็นดูดเลือดเนาะ แล้วก็ของวิเศษแยกร่างนะคะ จำนวนช็อตในแต่ละทักษะจะบวกเพิ่มอีกหนึ่ง แล้วก็มีเลือก skill เป็นม้วนคัมภีร์นี้ได้อีกก็คือเมื่อใช้แล้วเนี่ยก็จะสามารถเลือก skill ใหม่ได้นั่นเองนะคะ จะค่อยๆปลดล็อกเมื่อตัวละครถึงตามเลเวลที่กำหนดนะคะ เอาอะไรดีนะ เอาคืนชีพก่อนก็แล้วกัน โอเค ได้อีกอันปะ ได้ได้ ปลดล็อกได้เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าระดับมันถึงแล้วอะ ไป ลุยด่านที่สองกันต่อเลย โอเค ท้าสู้ ไปแล้ว จะออกไปบูแล้วจ้า โอ้ นี่ไง คือบางด่านเนี่ยมันจะเป็น action แบบว่าเดินเดินไปแล้วแบบเป็นตัวเดินตีแบบอัตโนมัติสไตล์เกม เอ็ม เอ็ม โอ Auto เนอะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย เออ เวลาที่เข้ามาลงด่านแล้วอ่ะ ก็จะเป็นเกมแบบสไตล์ roguelite เออ ดีแปลกดี คือแบบว่ามันเป็นการผสมผสานนะคะ เล่นไปแล้วก็แบบว่าไม่เบื่อ เพราะว่าเราชอบ <laughs> ชอบทั้งสองแบบ ซึ่งเกมสมัยนี้ดีคือตรงที่เขาเอาแบบหลายๆอย่างมารวมกันอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ทำให้เราไม่เบื่อนะ เพราะบางทีอ่ะเราเล่น เอ็ม เอ็ม โอ แล้วบางช่วงเรารู้สึกว่าเราก็อยากไปเล่นเกมอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ นี่เกมนี้มีหลายสไตล์ จบในเกมเดียว เอาอะไรต่อดี ค่ายดาบเทียนกังต่อ เพื่อนๆเห็นไอ้วงวงเขียวๆป่ะ นี่แหละ skill ใหม่ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ ค่ายดาบเทียนกัง แต่รู้สึกว่าตอนนี้ monster นี่มาอยู่ล้อมรอบเราเยอะเต็มไปหมดเลยนะ แย่ละสิ ค่ายดาบออกมาเร็ว จัดการเร็วๆ เดี๋ยวค่ายดาบเทียนกังนี่ถ้าจะใช้เนี่ยมันต้องใช้คู่กับตำราโบราณสวรรค์นะคะ จะทำให้ cooldown เนี่ยลดลงทำให้ค่ายดาบเนี่ยออกมาได้เร็วมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะอัพ passive skill อันนี้เลย นี่เร็วขึ้นจริงอะ ดูดิ ดาบยิงรัวเลยอะ ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะคะ เฮ้ย อัพ cooldown ก่อนดีกว่า นี่ จะได้ยิงแบบต่อเนื่องขึ้นนิดนึง แย่ละสิ ตัวอะไรเนี่ยเดินมาตรงเนี้ยปีศาจกวางอย่างนั้นเหรอ โอ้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 อุ๊ย ถูกล้อมรอบตัวไปหมดเลย เราจะอัพอะไรดี กงล้อฟินิกซ์ดีกว่าเพื่อนๆ นี่ เอาให้แบบว่า มีตัวช่วยทำ damage มี skill ที่จะยิงจัดการศัตรูเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ โอ้ยยาละซียาละซีเยอะไปหมดเลย ค่ายดาบเทียนกังต่อเลย นี่ เลเวลสูงขึ้น damage ก็แรงขึ้น เดี๋ยวตอนนี้เราถูกล้อมรอบไปหมดแล้ว <laughs> ไอ้ เยอะเกินไปแล้วอุ๊ยลูกท้อตรงนู้นมีลูกท้อลูกท้อนี่เพิ่มเลือดปะงั้นเราจะเก็บไว้ก่อน ลักษณะมันไม่ได้ช่วยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพราะฉะนั้นจะตุนเอาไว้นะคะ และ skill ต่อไปที่เราจะอัพก็คือ Passive ตำราโบราณสวรรค์ ลด cooldown ลงอีก นิดนึง ก็จะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เอ้ย อย่าเข้ามาใกล้สิ อย่าเข้ามานะเพื่อน โอ้ย ตรงนั้นนะเม็ด อี เอ็กซ์ พี เพียบเลย อยากเข้าไปเก็บ อู้ mini boss ออกมาแล้วนะคะ คือไม่ได้สนใจ <laughs> คือจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี อย่างเดียวเลย เอ้า อัพนี่ต่อ จัดการบอส จัดการบอส จัดการ จัดการ เอาไอ้วงม่วงๆรอบตัวนี้ตีบอสไปด้วย ร่วงไปแล้วนะคะบอส แล้วเราก็จะได้เปิดสมบัติกันแล้ว ปึ๊บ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 ได้ กงล้อ เพิ่มอะไรไม่รู้การยิง อ๋อ เพิ่มไอ้ลูกที่ออกมาสีฟ้าๆวงๆนั่นเพื่อนๆ เพิ่มกงล้อนะคะ อุ้ย damage แรงขึ้นเยอะเลย skill ต่อไปที่เราจะอัพนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คิดว่าจะอัพภาพ ฝึกปีศาจ เพราะว่ามันจะทำให้พื้นที่ damage เพิ่มมากขึ้น อันนี้น่าสนใจเนาะ อัพเลย นี่ โอ้โห ดาบแบบบินกระจัดกระจายวุ้งวิ่งวุ้งวิ่ง เพิ่มความเร็ววิถีกระสุนและพื้นที่ damage เพิ่มกันดีกว่ากับกงล้อฟินิกซ์ เย้ โอ้โห เม็ด อี เอ็กซ์ พี นี่เยอะจริงๆเลย แล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มพลังกงล้อฟินิกซ์นะคะ เราก็จะมาอัพคำสั่งสังหารเพิ่มกันเลย damage จะได้แรงมากยิ่งขึ้น โอ้โหมีตัวหลบอยู่หลังต้นไม้ ไม่ทันได้เห็น อู้เก็บเลเวลเร็วขึ้นมากเลยนะคะในด่านเนี่ย ตอนนี้เราเลเวลสิบสามแล้วนะ ยังไม่เจอกับบอสตัวที่สองเลยเนี่ย เลือดยังไม่ลด เพราะฉะนั้นเราจะเก็บลูกท้อเอาไว้ก่อน เดี๋ยวดิ เราเจอกับตัวอะไรไม่รู้เขียวๆแล้วอะ อัพกงล้อกันต่อ โอ้โห ตอนนี้กงล้อกระจัดกระจายออกมาวุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเต็มไปหมดนะคะ มาเลยพวก นายเข้ามาไม่ถึงตัวเราแล้ว โอ้โอ้มาเยอะเลยอะข้างบนอะเดินใส่เลยสิคะจะรออะไร ไม่มีหนีแบบตอนแรกแล้วตอนนี้ โอเคเราก็จะอัพกงล้อฟินิกซ์ กันต่อนี่กลายเป็นกงล้อฟินิกซ์อันใหญ่แล้ว อันใหญ่บึ้ม นี่ มาเลย นายมาทางไหน อุ๊ย เดี๋ยว ตัวนี้ทำไมไม่ตาย <laughs> อ๋อ กรงล้อฟีนิกซ์เราอยู่ข้างล่างอยู่ จะเดินไปตามทางกรงล้อฟีนิกซ์เพื่อนๆ และต่อไปเราก็จะอัพอันนี้ละกันที่มันมีวงวงวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย คลุยเพ่งบุปผานะคะเพื่อนๆ damage ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย อ่า เล็กน้อยถึงปานกลาง ยิงกันไปเลย และต่อไป เอาคลุยเพลงบุปผากันต่อ โอ้กดนี่ดีกว่าน้ำเต้าฟรึบดูดเข้ามาให้หมด เอาคำสั่งสังหารบ้างดีกว่า นานๆจะออกมาทีนะคะ ของวิเศษทั้งหมด damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แหม เล่นเพลินอะไรขนาดนี้เกมนี้ เอ้ย ไม่น่าเชื่อนะ คือเหนือความคาดหมายจากที่เราคิดมากเลย คือไม่ ไม่เคยเจอ เอ็ม เอ็ม โอ ที่เข้ามาเล่นแล้วมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย roguelite แบบเนี้ย เวลาฉากต่อสู้อะ มาเปิดหีบสมบัติกันนะคะ จากการที่ล้มบอสที่สองได้ เตรียมตัว โอ้ ได้อันเดียวเองเหรอ ของวิเศษทั้งหมดเพิ่มพื้นที่ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้รอบอสสุดท้ายแล้ว ดูวงวิ่งวิ่งรอบตัวเราซะก่อน บอสเข้ามาไม่ถึงตัวเราหรอก อัพครุยวิเศษกันดีกว่า ศัตรูรอบๆจะถูกแช่แข็งเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ นี่ ฟรุ้งฟริ้งเลย คือภาพตอนนี้มันจะเป็นสไตล์ค่านี้เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองแบบ เข้าไปตั้งค่าเพิ่มกันดูนะคะ หลังจากที่จัดการบอสไปแล้ว คิดว่าถ้าตั้งค่าภาพละเอียดขึ้นอ่ะ มันจะภาพมันจะกริบขึ้นไหม โอ้ยแต่ตอนเนี้ย skill ก็วุ้งวิงแล้วนะ มาอัพ skill กันต่อดีกว่า เราจะเอา skill อะไรดี นกดำบ้างดีกว่า เออ รอบนี้นกดำไม่ออกมาตั้งแต่ต้นเนอะ ถ้านกดำออกมาตั้งแต่ต้นนะ เราจะได้มีฟินิกซ์บินตอนท้าย เท่ๆ สวยๆ ฟูจัดการเจ้าหมาจิ้งจอกให้หมด บอสออกมาแล้ว บอสคือตัวอะไรเนี่ย หัวหน้าเขตป่ามยกหมอก โอ้ เอ้ยขอโทษค่ะ ตีไปเลย เอ้ย level up ช่วงนี้พอดีเลย <laughs> เอาอะไรดีอะนกดำไป บอสจะร่วงแล้วนะคะ เรียบร้อยไปแล้ว ปลดล็อก skill ใหม่มาอีกเป็นร่มปีศาจของวิเศษที่เจ๋งขึ้นนะคะ นี่เลย ได้ของรางวัลมาด้วยนะ เป็นทองนะคะ ทองผูก แล้วก็อีกอันนึงเป็นรูปปีกอะไรไม่รู้อะ น่าจะเอาไว้อัพ อะไรสักอย่างได้เพิ่มอีก แล้วก็มีฟังก์ชันใหม่เปิดขึ้นมาเป็น
การอัปเดตภาพวาดปีศาจเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะ
ภาพวาดปีศาจ เอ้ยนี่ไงมีเสียงพากย์ผู้หญิงแล้วไว้น่ารักอะ
ไม่เพียงแต่จะปลดล็อกคู่หูใหม่ แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตี monster กับ พี เค ด้วยนะ
อ๋อ พี เค จะแรงมากขึ้นใช่ป่ะ ถ้าเราอัพในส่วนนี้แล้วก็ตีบอสจะแรงมากขึ้นด้วยนะคะ กดอัพได้ภายในปุ่มเดียวเลย อัพทั้งหมดรวดปรูดไปเลย แล้วก็ไป
เมื่อจิตใจเต็มไปด้วยความหมกมุ่น มักจะเป็นจุดกำเนิดของความชั่วร้ายทั้งปวง
เอ้ยดีอ่ะ
หรือบางที
ถ้าเกิดใครชอบสายเนื้อเรื่องนะคะค่อยๆอ่านเนื้อเรื่องไปด้วยเนี่ย
ดูแลพ่อให้ดี ไม่ต้อง
มันจะมัน มันจะอินมากเลย
การคัดเลือกของตำหนักชิงหวินใกล้
แต่ถ้าสำหรับสายเกมเมอร์นะกด skip skip ไปนะคะแล้วก็ไปเล่นลุยด่านแบบเมื่อกี้มันก็มันไปอีกแบบนะคะ
ช่วยข้านำ ท่านแม่รีบมาปลุกข้าไม่รู้มีเรื่องอะไร ครั้งนี้เจ้าก็ออกจากบ้านมานานแล้วนางเป็นห่วงว่า
ตอนนี้เราอยากจะหยุดไอ้ระบบ auto quest นิดนึง
ถ้าเจ้ามีเวลา
เราเดินออกมานะ
ก็กลับไปเยี่ยมนางบ้าง
แล้วก็จะมาดูนะคะว่าระบบอย่างอื่นเนี่ยมีอะไรบ้างนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็จะมี dungeon ซึ่งจะปลดล็อกตอนเลเวล เจ็ดสิบแปด นะคะ มีสยบมาร อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ไปตีบอสนะคะ แล้วก็จะมี quest รายวันด้วยนะ เราจะต้องเก็บเลเวลก่อนสักนิดนึงแหละ ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้นเล่นเท่านั้นนะคะ เกมนี้เขาก็จะเป็นอัตโนมัติจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ฉากที่เป็น roguelite เมื่อกี้นี้นะเพื่อนๆ คือเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บนึงเนี่ยน้องน้องวิ่งไปเองอีกแล้วเนี่ย แล้วก็มวยโหมด มีโหมดบินแบบ ทรี ดี ด้วยนะคะ คือถ้าสไตล์จีนอะเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะมีพวกลุยด่าน แล้วก็ตีบอส แล้วก็ พี เค กันอะไรอย่างเงี้ย เออ สไตล์นั้นเลย สไตล์เกมจีนแบบ auto อ่ะเพื่อนๆ เออ ซึ่งมันจะผสมนะคะ รวมกับสไตล์ roguelite นี่เราเดินแบบ map แบบ Open World นะ เราเดินไปตรงไหนก็ได้อะจริงๆแล้ว แล้วก็มีดาวน์โหลด Data นะคะ ได้ของรางวัลด้วย อุ๊ย ใครวิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เออ เจ๋งๆ สนุกเล่นได้เพลินๆนะคะสำหรับเกมนี้ถ้าเกิดใครชอบเกม MMORPG ผสมกับเกม Roguelite นะคะ ก็ดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกันดูได้ ตอนนี้อยู่ในช่วง Closed Beta นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบนะ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้ ตอนนี้เราฝึกสัตว์ได้แล้วนะ ได้พาหนะมาเป็นเจ้าม้าขาวแล้วด้วย โอ้ย สุดยอดเลย ม้าขาเล็ก <laughs> ไปก่อนแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย